เป็นผื่นแพ้พันมีเลืกระเพาะด้วยนะครับแล้วก็มีก้อนเนื้อที่หน้าอกครั้งนั้นเราคุยกันเมื่อ17มิถุนาห้าห้าใช่ค่ะย้อนความกันไปนิดนึงนะครับก็คือผื่นแพ้เนี่ยมีมาตั้งแต่เด็กกระเพาะเนี่ยเป็นกระเพาะนี่มาเป็นตอนโตแล้วโตแล้วใช่ค่ะทำงานแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ทานอาหารเป็น ประจำพอเริ่มทำงานก็เริ่มมีปัญหาเรื่องของโรคกระเพาะแล้วก้อนเนื้อที่หน้าอกนี่มาพบเออ่คือเท้าความว่าเมื่อร่างกายเราดีขึ้นนะคะ<ม>หลังจากบิมที่ผืนคันก็หายไปแล้วกระเพาะกดไหลย,ย้อนที่ต้องเข้าโรงพยาบาลตอนดึกๆตีสองตีส<ม>นะคะ<ม>จุกเสียดแน่นหน้าอกขึ้นมาหายใจไม่ออก<ม>ก็ต้องไปหาหมอกลางลดึก นั่นก็คือแก้ด้วยบิมไปเรียบร้อยแล้วทานบิมเรียบร้อยคืนแพ้คุณภาพชีวิตทุกอย่างดีขึ้นผื่นแพ้เจอฝุ่นเจออากาศร้อนๆอะไรทุกอย่างได้เป็นปกติไม่กลัวละใช่ไม่กลัวละกระเพาะก็ดีขึ้นกระเพาะดีขึ้นทานอะไรได้สะดวกสบายขึ้นแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอีกฮะแล้วเราก็รู้สึกว่าคุณภาพชีวิตเราดีขึ้นทุกอย่างแล้วก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจเรื่องสุขภาพแล้วทีนี้ก็ คือพูดง่ายว่าเลิกบีมไปเลยค่ะอ๋อหยุดบีมไปเพราะเราเราคิดว่าเราหายแล้วเราเป็นคนแข็งแรงแล้วอัลเลิกับงานทํางานได้สะดวกสบายแล้วใช่ค่ะก็จะไม่ค่อยได้ใส่ใจทางนี้จะไปใส่ใจในเรื่องของความสวยงามนะคะเวลาทํางานมาเหนื่อยก็จะรู้สึกต้องหาอะไรที่แบบทำให้ตัวเองสวยคอลลาเจนบ้างกูต้าบ้างอะไรไปทางโน้นนะคะโดยโดยลืมคิดถึงต้นเหตุของปัญหา ก็จะประมาณนี้แล้วก็มากลางเดือนกลางปีกลางปีห<ะ>้าหกนะคะเราสังเกตตัวเองว่ามันรู้สึกว่าเหมือนมีก้อนอะไรขึ้นมาแปลกๆนะคะที่ที่ใต้เน้านอกนะคะ,ะค่ะก็ไม่ได้ค่อยใส่ใจเพราะเราคิดว่าเราแข็งแรงนะคะ,ะเราปกติแล้วก็ไปไหนก็รู้สึกว่ามีคนทักว่าสวยงามขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ,ะเพราะจากที่เราทานพวกคอลลาเจนพวกอะไรพวกนี้นะคะก็ ไม่ค่อยได้ใส่ใจแต่พอมาหลังๆนะคะเรามานั่งคิดว่าเอ๊ะทำไมไอ้ไอ้ก้อนเนี้ยมันรู้สึกว่าเหมือนมันจะโตขึ้นนะคะจากที่ตอนแรกก็ไม่เจ็บแล้วพอหลังๆมานก็รู้สึกว่ามันมีแบบตุ๊บๆนะคะม,มันมันมีรู้สึกแบบว่าเหมือนมันเตือนตุ๊บๆเจ็บบ้างไม่เจ็บบ้าง,างก้อนแข็งแข็งค่ะเป,เป็นไตเป็นไตแรกๆก็เล็กๆเท่ากับ นิ้วก้อยเราก็คิดว่าเราเป็นสิวหรือว่าเป็นจากการกดทับของอาการใส่ชุดชั้นในค่ะก็ไม่ได้ใส่ใจค่ะก็ยิ่งมาไม่ได้ไปหาหมอไมไม่ได้ไอเพราะคิดว่าไม่ไม่ใช่ปัญหานะคะแต่พอหลังๆมาเริ่มกังวลนะคะกังวลหนักขึ้นเริ่มเริ่มเครียดนะคะถามคนรอบข้างว่าไอ้ที่เราเป็นนี้มันคืออะไรหรอนะคะหลายๆท่านก็เป็นห่วงก็ค้นคว้าข้อมูลในอินเทอร์เน็ต นะคะ,ะก็ส่งมาให้ส่งลิงก์ส่งอะไรมาให้สาเหตุของมะเร็งเต้านมเริ่มแรกอ,อะไรอยเงี้ยค่ะเราก็ร,รู้สึกใช่เริ่มเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วแล้วก็ทางทางทางบ้านของคุณแม่ค่ะครกรรมพันธุ์ก็คือตั้งแต่คุณยายแล้วก็คุณป้าคุณลุงทุกคนจะเสียชีวิตด้วยด้วยมะเร็งทั้งนั้นเลยใช่มีมีเรียกว,ว่ามี มีสาเหตุมาประมาณนั้นนะคะแต่ตัวเราเองอ่ะก็คือซื้อสั่งบิมให้คุณแม่ทานเพราะกลัวว่าคุณแม่น่ะจะจะไล่ตามลำดับมาจากคุณป้าคุณลุงใช่ค่ะแต่หาดูแลตัวเองไม่คิดว่าตัวเองยังคิดว่าตัวเองยังยังเด็กอยู่ยังไม่อะไรประมาณนี้มากกว่านะคะค่ะอาจารย์ครับสุภาพสตรีส่วนใหญ่ที่มีข้อกังวลเกี่ยวกับเรื่องของ ก้อนเอยตุ่มเอยหรือเม็ดอะไรที่ขึ้นบริเวณหน้าอกเนี่ยจริงๆแล้วอายุเท่าไหร่ควรจะใส่ใจเรื่องพวกนี้ครับคือโดยปกติแล้วเขาก็ให้เริ่มดูแลตั้งแต่อายุ30ขึ้นนะฮะแต่ว่าสาวๆก็เป็นได้ใช่ไหมฮะแม้กระทั่งเด็กๆก็ยังเคยเจอ,อเพราะฉะนั้นถ้าเจอก้อนอะไรที่ผิดปกติที่ที่มันไม่ใช่ที่ควรจะเป็น มันก็ควรจะต้องรีบไปพบแพทย์แล้วก็ตัวเองก็จะต้องคอยตรวจตาตัวเองอยู่ตลอดเวลานี่เขาสอนเลยว่าเวลาอาบน้ำได้ให้ตรวจเต้านมเสมออย่างน้อยก็สักอาทิตย์ละครั้งอะไรโดยการคลำมันจะมีวิธีสอนนะคะพอมันเริ่มใหญ่ขึ้นไหมใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่ะยิ่งยิ่งเรากังวลกับมันยิ่งเราไปสังเกตมันมันก็รู้สึกว่ามันยิ่งโตขึ้นตามความคิดเราอย่างเี้ยะคะมันมันจะประมาณนั้นเลยแล้วก็ปวดขึ้น ปวดด้วยฮะปวดขึ้นมันจะตุ๊บตุบตุ๊บตุบอย่างเงี้ยค่ะมันมันเหมือนตามจังหวะหัวใจป่ะอาจารย์คือมันจะเป็นๆแล้วก็แหยาๆนะคะอาการตุ๊บตุ๊บเจ็บๆนี่ยค่ะมันก็มีหลอดเลือดไปเลี้ยงอะนะคะถ้ามันตุ๊บตุ๊บที่มันอาจจะเป็นไปตามที่หลอดเลือดมันบีบตัวตามจังหวะของหัวใจอะไรนะครับสุดท้ายได้หาหมอไหมฮะก็ก็ยังไม่ต้องหาหมออีกเช่นเคยค่ะไม่ไปอีกไม่ไปเพราะเพราะคิดว่ามีสิ่งดีๆก็คือ ต้องบีมแล้วแหละเพราะาว่าเราไม่รู้หรอว่ามันคืออะไรกลัวกลัวกลัวความคิดตัวเองกลัวเจอว่าเหมือนที่คุณยายเป็นเหมือนที่คุณป้าคุณลุงเป็นกลัวตรงนี้มากเลยค่ะอ้อาวก็เลยบิมดีกว่าก็คือรู้ข้อมูลว่าบิมช่วยตรงนี้ได้ค่ะผมว่าอันนี้อาจจะไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะอาจารย์พิเชษคืขอขอ,ขอลองทางนี้ก่อนประมาณนั้นนะคะเออ ต้องอหาผู้เชี่ยวชาญที่จะเป็นผู้วินิจฉัยว่าที่เราเป็นน่ะเป็นอะไรครับอันนี้ด้วยจรรยาบรนของเราแหละเราพูดตรงๆ่ะนะฮะอ่ะเสร็จแล้วบิมดีกว่าค่ะก็บิมด้วยความกลัวน,<า>นะคะ,คะก็ประมาณเดือนประมาณเดือนหนึ่งประมาณเดือนหนึ่งเราสังเกตว่าจากที่เขาเป็นก้อนประมาณเท่าหัวแม่มือนะคะแล้วก็จะมีเป่งๆแดงๆมีปวดๆบ้างเป็นบางครั้งเนี่ยค่ะอาการเต้นตึบๆอาการปวดเนี่ยคือเบาลงเลย เบาลงคือสังเกตได้เลยแล้วก็เวลาเราอาบน้ำหรืออะไรค่ะเราจะจะสังเกตตัวเราเองมันจะมันจะฝ่อลงเล็กลงมม <laughs> ผมว่าอาจารย์พิเชษเริ่มเริ่มจะวิเคราะห์ไม่ถูกได้ไหมฮะท่านครับ <c oughs> ก,ก็ก็ไม่ได้แปลกก็ไม่ได้แปลกคือเพราะว่าเนื่องจากทางคุณ,ค,ณคุณกิง่ง,งยงังไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรด้วยครับครับทีนี้อาการปวดทึบ มันหายไปมันหายก็หายปวดเริ่มหายปวดก็เพราะว่าอาการอัอกเสบมันลดลงอาการอักเสบลดลงก็เกิดขึ้นตัวนี้เกิดขึ้นจากน้ำมังคุดคน้ำมคุดช่วยนะครับก็มันก็จะมีการลดลงของ T S 1นึ่ง T S 2>, 2และ T S สิบตัวนี้มันจะทําให้อาการอักเสบอาการปวดลดลงแต่การลดลงของ T S สามตัวเนี่ยมันลดลงในลักษณะที่ดีคือลด T S หน น้อยกว่ารถทีเอสองแล้วมันก็ยังทําให้นี่นะฮะที่เห็นนะครับจะเห็นว่าการลดลงเนี่ยมันมี t ีเอสหลดลงน้อยกว่า t ีเอเพราะฉะนั้นก็จะมีลักษณะของ t ี1อึ่งซึ่งเด่นกว่า t ี2นะครับ,บเพราะฉะนั้นก็จะมีอาการที่ทําให้อาการปวดอาการอักเสบนี้ลดลงนะครในขณะเดียวกันก็ยังคงความสามารถในการต้านเชื้อราแบคทีรีย ไวรัสเนื้องออกและมะเร็งได้นะครับแล้วก็นอกจากนี้เราก็ยังมีอินเตอร์ลโคิน17ตัวเนี้ยนะฮะซึ่งซึ่งลดลงไปแล้วอินเตอร์สโคินเจดคือช่องที่3นะฮะ,ะเ็นว่ามันเหลือ,รอครึ่งเดียวมันอาการปวดอาการอักเสบมันก็จะลดลงตรงนั้นในขณะเดียวกันไอ้ส่วนที่ดีขึ้นมาอีกอันหนึ่งก็คือว่าที่ลูกศรชี้คืออินเตอร์ลโคิน9ซึ่งอาจจะมาจากไม่เลือดขาว TH9 ซึ่งล่าสุดใน2ปีที่แล้วเนี่ยก็พ้นพบว่า TH9 เนี่ย เป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวตัวหนึ่งที่จะทําให้เม็ดเลือดทำให้เซลล์มะเร็งเนี่ยหยุดการเจริญเติบโตจนกระทั่งกลายเป็นเซลล์ปกติได้นะครับด้วยเหตุนี้น้ำมังคุดครั้งแรกทีเดียวก็ทําให้เกิดกาอาการอาการผลให,หายลง<อ>นะครับ<อ>แล้วแคปซูลนะครัชนของแคปซูลเนี่ยมันมีการทดสอบนะฮะก็เรากินสีแคปซูลต่อวันในวันที่15มันก็จะมีการเพิ่มขึ้นของ t h 1ซึ่งเป็นตัวที่ไป กระตุนะต้นไม่เลือดขาวไม่วพชค่ชานให้มีหน้าที่ทางหรือทําหน้าที่มากขึ้น <S <S ก็จัดการกับเชื้อราแบคทีเรียรไวรัสเนื้องอกมะเร็งได้ดีขึ้นในขณะที่ TS2 ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นหรือลดลงแต่ที่โดยสรุปแล้วก็ TS1 มันก็จะเด่นกว่า TS2 นะครับซึ่งเป็นภาวะที่เราต้องการได้แล้วดูท s 1 7เนี่เลยครับมันเพิ่มขึ้นถึง5เท่าทีเดียวแล้ว TS17 เนี่ยเมื่อปีเป็นเซลล์ม่เลือดขาวที่นักวิทยาศาสตร์เพิ่งจะค้นพบในปี2008 ในเมืองไทยเองนักผู้เชี่ยวชาญทางด้านมะเร็งก็ยังไม่ค่อยทราบว่าทีเอสิบเจ็ดไม่มีบทบาทในการจัดการกับเซลล์ได้ค่อนข้างฉมังนะครับแล้วก็ทําให้นักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบเซลล์นี้ได้รางวัลดีเด่นไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อทีเอสิบเจ็ดมันเพิ่มขึ้นห้าเท่าเช่นนี้ความสามารถของเมลอดขาวในการจัดการกับสิ่งแปลกปลอมโดยเฉพาะยิ่งเซลล์มะเร็งก็ชัดเจนขึ้นนะครับนอกจากนี้ครับมีทีเรกูเลเตอร์เพิ่มขึ้น โอกาสของการที่มีโรคแพ้ภูมิตัวเองมากเกินไปนะทีเอทูเรมันจะช่วยปรับนะครับและเราก็มี t h 9หรืออินเทอร์ลิิน9ที่เพิ่มขึ้นด้วยนะเมื่อกี้เราบอกว่าอินเทอร์ลิิน9หรือ t h 9นี่ก็เป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวที่กระตุ้นเซลล์เม็ดเลือดขาวพชษค่าที่ทําหน้าที่ได้ดีขึ้นจนกระทั่งเซลล์มะเร็งมันจะหยุดนะของคุณกิ่งไม่ได้เป็นเซลล์มะเร็งอาจเป็นเป็นเนื้องอกธรรมดาซึ่งมันก็คือของแปลกปลอมของแปลกปลอม แต่ว่าก็ดีแล้วครับก็โอกาสที่เนื่องจากเธอเป็นผู้เชี่ยวชาญของบิมก็เลยรู้สักรักษาตัวเองทีนี้อย่างกรณีที่อาจารย์นำภัยว่าถ้าคันผู้ใดก็ตามที่ไม่แน่ใจก็ควรจะให้แพทย์เขาวินิจฉัยให้ก่อนเราก็จะได้รักษาได้ตรงกันครับได้สบายอกสบายใจอย่างกรณีนี้พอรู้จริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแค่สูตรสีเขียวก็ได้ใช่ไหมอาจารย์ครับครับแต่ก็ทานตามสูตรนี้เดือนหนึ่งค่ะแล้วพอเดือนที่สองเราก็ ลดลงมาก็คือทานแค่ครับซูลนะคะสองสองสองค่ะยังสีสีเขียวเออมาเป็นสีเขียวแล้วลดน้ำมังคุดลงหนึ่งอาจจะเป็นเพราะ รู้สึกว่าดีขึ้นแล้วก็ขี่เกียจทานอีกด้วยค่ะแต่ก็ก็ไม่กล้าทิ้งถ้าจะดูแลเรื่องผิวสวยหน้าใสเนี่ยสูตรสีเขียวก็พอแล้วนะไม่ต้องไปหาอาหารเสริมตัวอื่นทานนะเนี่ยจริงๆคิดมันมันตามท้องตลาดนมาค่ะตามสื่อตามสื่อตามสื่อของเราเนี่ยได้ทุกอย่างครบเลยนะฮะเอาล่ะนั่นก็เป็นประสบการณ์ของคุณกิ่งสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่0944350404 0890718889